โอ้ย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาทำ
โอ้
ดูการทำดาบพิฆาตอสูรนะครับ
ยโอ้ยพ่อ
ของฮิปโปกับโชกุนว่าจะสวยขนาดไหน
โอ้ยยังไม่ได้เลยได้เท่านี้เนาะ ไอ้ไม่ได้หาทำเองเล่นนะโว้ย
เออ ไม่ได้ขายนะ
Yes
ทำเอง ถ้าขายเขาเรียกว่าปิด
ถ้าขายเนี่ยเดี๋ยวผมบอกแต่ตอนนี้ผมไม่ได้บอกเลยว่าขาย เห็นไหม
ไม่พอคุณขอใช้สีดำด้วย
<laughs>
เออใช้ดิ
เยอะมาก
ของฮิปโปดาบใคร
สีมิสึ
ของฮิปโปดาบของใครไหนเอามาดูซิเอามาโชว์ดูซิ
เจนนิสึ เอายังไม่ถึงไหนเลย
อ๋อสีอะไรสีอะไรดาบเซนิสึ
ดำ
สีดำกับสีอะไร
เหลือง
ของกุลดาบอะไร
ทันจิโร่
ฮันจิโร่สีอะไร
ทันจิโร่ทันจิโร่
สีอะไรฮันจิโน่
สีดำเขียว
สีดำเขียว
ครับ
มันใช่ไหม
ตรงนี้ผมจะระบายดำหมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่
ดำผสมเหลืองนะมันจะได้สวยๆ
ตรงนี้สีดำ
เอาเพื่อนๆห้องผมสองทับสาม ชื่อช่องนิโปโชคูนะโอ้ย
อะไร <laughs> กระเด็นใส่หน้าด้วย จริง
เออ
ดะสีอยู่ใน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดเดี๋ยวค่อยล้างออก
เดี๋ยวพ่อให้ปอไปล้างก่อนนะ
เดี๋ยวถึงล้างออกไม่เป็นไรหรอกลูก ให้ดู ให้ดูหันมาสิ
อ๋อไม่หัน
ของคุณใกล้เสร็จแล้ว
ดาบอันนี้เราตีเองนะครับ
ไปเลยอ่ะซื้อ
เราไม่ได้ซื้อมาครับ
ซื้อตั้งเจ็ดร้อย ซื้อตั้งเจ็ดร้อยเหรอพ่อ
ซื้อที่ไหนก็พ่อเป็นคนตีให้เอง
ตีอะไรล่ะพ่อทำให้
อืม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โอ้ย
ถ้าทำเสร็จแล้วเราจะเอาไปขายดีไหม
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
เพราะของเราเอง
เอาไปขายได้เจ็ดร้อยเลยนะ
ไม่ได้
ฮิปโปจะเอาไปขายไหม
ไม่พ่อมันหายยัง
หายแล้ว
เอาซะเปียกเลยเนี่ย
เอาเอาว่าแล้ว
อ่าถูกมันต้องไปอีหยังคนคนคนนี้บ่ฮู้เฮ็ดหยังเลยคนน่ะ
พี่หนูว่ามีแต่ด่าฮิปโป
เอา ต้องระมัดระวัง
ไม่เอาคุณ
พี่หนูนิสัยไม่ดี
นี่โปพูดให้คนอื่นเขารู้
เดี๋ยวตอนที่หนึ่งหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จว่าจะผลงานออกมาเป็นยังไงนะครับ
โอ้พ่อจะหยุดทำไมเนี่ย
ใจไหมครับ มันจะนานเกินไปครับ
เหม็น
ไม่ได้ยายก็ได้ยินอยู่ใน YouTube เด้อ
เหม็นมาก
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
พี่โปเหม็นมากลองดู
เหม็น